สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วเจ้ลำไยก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องมาตลอดเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขก็มาปล่อยต่อให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปนำกันอีกคือเก่าล่ะค่ะ จะมีเลขลาวแน่เลขไทยแน่สุดห้าน้อยนำเนาะค่ะเนาะ มานี่ก็จะตามต่อห้าน้อยปู่ขุนล่ะค่ะห้าน้อยปู่ขุนเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมที่มักที่ชอบล่ะค่ะ ท่านใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เด้อค่ะเด้อท่านใดมักท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ บอกต่อเพื่อนฝูงให้นำเด้อค่ะเด้อ แชร์บอกต่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำล่ะค่ะแนวทางตัวเลขเนาะ มีมาบอกมาข่าวกะเบิ่งกับพิจารณากันเอาล่ะค่ะท่านใดมักก็ตามท่านใดบ่มักก็ผ่านได้ค่ะตัวเลข แนวทางก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ มีมาเจ้ลำไยก็จะมาบอกต่อผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นถ่าผู้เพิ่นรอคอยก็มีค่ะผู้ ชอบผู้ตามผู้บ่ชอบก็ผ่านได้ค่ะแนวทางตัวเลข เดี๋ยวก็สิเป็นแนวทางของปู่ขุนล่ะค่ะแนวทางสุดห้าน้อยปู่ขุนเนาะค่ะเนาะ จ้าจ้าเอาปู่ ว่างผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นตามกันนะเทีย มีคนเบิ่งให้ก็สิปล่อยไป แนวทางตัวเลขห้าน้อยเตรียมกระดาษแล้วปู่ ปากกาแล้ว
3 4บ่กิด
เฉพาะกิจ34เนาะ
แม่น
34
05
05
17
17
94
94
32
32
69
69
67
67
วิ่ง 3 4
วิ่งก็มี3กับ4ค่ะ
ล่องกลมเด่น 3 4ล่อง 9 4
ล่อง94กลมเด่น34จ้ะปู
พิเศษ
พิเศษ
02
02
90
90
30
30
39
39
97
97
40
40
98
98
วิ่ง 90
วิ่งมี9กับ0
ผมเด่น 90ล่อง 97
กลมเด่น90ล่อง97จ้ะ
ปกติ
วันที่เป็นปกติค่ะ
97
97
29
29
12
12
83
83
73
73
69
69
89
89
97
จะมี97
วิ่ง97
วิ่ง9กับ7
กบเล่น97
ค่ะ กลุ่มเด่น9 7
ร่อง89
ล่อง8 9
JP
VIP
31
31
35
35
04
04
12
12
23
23
34
34
24
24
วิ่ง34
วิ่ง3กับ4
กลมเดิน34ร่อง23
กลมเด่น3 4รอง2 3จ้ะ
ใช่ละ
ค่ะค่ะปูเท่านี้ละวันนี้ บ้านจันทร์มาอื่นพอดีเนาะเล่าจังค่อยออกเนาะ
เอาตัวเก่านั่นล่ะเราบ่ต้องให้มันเป็น
เออเล่าก็จ้ะเล่าก็สุดเก่านั่นล่ะเล่า
เพราะว่ามันเป็นตองวัดมันบ่มันมาเฮ็ดไปบ่ได้อีกคันว่ามันบ่เห็นตัวออกซะเกินเอาตัวนั้นละ
ค่ะ จ้า จ้าจ้าก็ปล่อยสุด
มันดองเอาไว้ตัวมันสิแตกตัวนั้นละมันสิเสี่ยงไปโดนปานใดวะมันสิแตกตัวนั้นละ
ปล่อย ปล่อยไปแล้วแต่เมื่อพุ่นละปู่ เล่าปล่อยไปแล้ว
บอกเขาเจ้าไปว่ามันเอาตัวเก่านั่นล่ะเด้อลาวบ่เอาอันใหม่เพิ่นบ่เฮ็ดว่าซั่น
จ้า จ้าเล่า
มัน บ่ได้ออกว่า
ค่ะเล่ากับสุดเก่าสุดปล่อยแต่วันศุกร์พุ่นละเพราะหันบัดนี้ก็สิเป็นห้าน้อยของประจำมื้อนี้วันที่4ดีเนาะปู่
อืม อืมอืม
ห้าน้อยวันที่4มื้อนี้4ธันวา ห้าน้อยประจำวันที่4จ้าปู่ตอนนี้ล่ะจ้า
อืมอืม
จ้า ลมกับพัดกระดาษดีห้าน้อยประจำวันที่4ปู่ขุน ท่านผู้ชมก็เข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันอีกละค่ะห้าน้อยเนาะค่ะเนาะนี่จะเป็นชุดห้าน้อยเด้อค่ะเด้อห้าน้อยชุดนี้จะเป็นห้าน้อยปูขุนค่ะห้าน้อยปูขุน ให้ตัวเลขมาชุดแรก ค่ะนี่จะเป็นชุดห้าน้อยของปูขุนเด้อค่ะเด้อห้าน้อยปูขุน ลมพัด ค่ะหลังจากเบิ่งชุดห้าน้อยปูขุนเราก็มาตามต่อนะห้าน้อยหลานสาวเนาะค่ะเนาะ กันนะวันที่4 ธันวา 65ฮานอยค่ะฮานอย ฮานอยหลานสาวให้มา ฮานอยหลานสาวมาให้มากับสามน้อยค่ะ สามน้อย สามน้อยเจาะสามตัวมาให้ไม่อยู่7 0 1 7 9 0ค่ะ7 9 0 1 5 0แล้วก็1 0 0 2ตัว0 1 1 0 0 2 2 0 0 5 5 0 9 0 0 9ก็จะมี 1 1 9 1 1 9แล้วก็มี0 0ด้วย0 0 1 1 0 0 1 9 9 1ก็คือเน้นรูดล่ะค่ะหลานสาวให้ก็คือเน้น รูด 0 หลุดศูนย์ค่ะสามน้อย หลุดศูนย์ ชุดนี้จะเป็นห้าน้อยหลานสาวเนาะค่ะเนาะห้าน้อยหลานสาว มาเบิ่งต่อจากของปู่ขุนได้เลยค่ะของปู่ขุนก็เบิ่งไปแล้วบาดเราก็มาเบิ่งของหลานสาวเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เปรียบเทียบตัวเลขไปนำกันว่า แต่ละน้อยมันจะไปแบบใดอันนี้ของหลานสาวให้มานี่ก็จะเป็นสามน้อยล่ะค่ะเล่นสามน้อยเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าอยู่น้อยใดแน่ก็ลองพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อผู้เคยเล่นเคยซื้อ บอกตาว่าสามน้อยเนาะค่ะเนาะ เจาะมาให้ บางเทื่อก็สิ ตัวเน้นตัวมักแบบใดก็พิจารณาเอาล่ะค่ะ หลานสาวก็เจาะมาให้ก็จะมีอยู่701 790 150แล้วก็100แล้วก็จะมีอยู่0110 1100 0220 9119 5005 9009ค่ะเน้นรูดค่ะเน้นรูดก็คือรูดศูนย์เนาะตัวเน้นมาให้ก็คือศูนย์ล่ะค่ะ เน้นรูดเลขศูนย์ เน้นรูดตัวเลขศูนย์ล่ะค่ะแนวทางตัวเลข ก็จะมีน้อยเนาะท่านผู้ชมมัก ของไผก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแนวทางตัวเลขเก๋ลำไยก็ได้มาบอกต่อเป็น เพียงแนวทางล่ะค่ะท่านใดมักก็ตามท่านใดบ่มักก็ผ่านได้ค่ะแนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ จังใดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ